สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกับผมเซลูบีแล้วนะครับ และนี่คือ The Rimworld นะครับ กับ Mechanoid Cluster โอเค อู้ อยากได้ Power Cell Detoxifier เดี๋ยวรอ อ่าอาชลิสกลับมาจัดการแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเราระเบิดไอ้เจ้า เนี่ยมันก็ระเบิดหมดเลยดิ เรียกกำลังเสริมด้วยเหรอฮะ ไปมาสองคนนี้ก็อ่าเป็นคู่รักคู่ที่สองนะครับ โฮโกะแล้วก็ฮาร์ตี้นะครับ เขามีลูกกันหรือยัง ยัง จะมีกันได้ไหม ว่าอยู่ด้วยกันแล้วไม่เห็นจะมีอะไรกันเลยครับ ยักษ์กับมนุษย์นะครับ ได้แหละ Caravan arrive trade อ่า Ambrosia ไม่ได้ใช้ Smoke Leaf ไม่ได้ใช้ Fire Extinguisher ไม่เอา ไอ้ที่ดับไฟอะไป trade ข้างบนที่เผื่อขายได้ Large Infestation ที่เดิมเลยด้วย มี trader มาขายด้วย เดี๋ยวให้อาชิริสกลับบ้านก่อนนะครับ ให้อาชิริสกลับมาเผาบ้านนี้ <laughs> ได้อยู่มั้ง กลับมาทันปะเนี่ย ไม่ได้เอาดูซี่ฟลัมไปด้วยครับ ติดยาไง ต้องกินยา อะไรเนี่ย infestation อีกแล้วเหรอ เอา ชิบหายละ ทันปะเนี่ย ทันอยู่ครับ Defense Line ทันอยู่ ทันอยู่ คาราบาดมาช่วยเราปะเนี่ย ยังเยอะเลยเนี่ย ฮะ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ตอนเนี้ย ชิบหายแล้ว ปิดประตูได้ปะ ไม่ได้เพราะว่ามีศพกังบังอยู่ครับ <laughs> เจอดาบ รอดเพราะดาบนะเนี่ย เฮลตี้ นายมันยังไม่เป็นไรใช่ไหม ช่วยทิสแมนหน่อยเร็ว อาโกยังรอดอยู่ครับ ยังไม่เป็นไร ต้องรักษาแผลกันก่อน ไม่บุกใช่ไหม โอเค พักก่อน พักก่อน พัก <laughs> โอ้ no มาแล้วเนี่ย มาแล้วเนี่ย โอ้ shit สามี สามี นี่ <laughs> no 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 อ้าวแล้วก็หลับวะ กวนตีนแล้วเอาเลยโฮคุฟาดหัวมัน เออ เออ โดนกัดนิ้วไม่เป็นไร เย็บแผลตัวเองก่อน นั่นแหละ auto gun เชอะ อะไรนักด่าวะเนี่ยชิบหายแล้ว <laughs> โอ้โหรอดอยู่หรอก ไม่ตายใช่ไหมเออเหลือตัวเดียวแล้วเนี่ย โอ้โหดาบโหดต้องหาดาบอีกอันให้กับ ทิวแมนด้วยครับโอ้โหล่วง สามิถอยมาก่อน อย่าโดนตีนะสามิ auto gun มา ฮันมาช่วยโฮคูหน่อยเร็ว จะตายปะวะ ห้าชั่วโมงทันอยู่ หมด เหลือควีนช่างมันก่อนนะควีนเนี่ย รอ ชิลิตมาทุกคนล้วนเจ็บหนัก <laughs> คือทั้งหมดเนี่ยรอดได้เพราะโฮคุนะครับ เนี่ยโฮโค <laughs> ดาบแม่งแรงเกิน ถ้าไม่ใช่เพราะดาบนี่คือน่าจะอวสานไปแล้ว เคลมอซอสเนี่ยยี่สิบหก damage ครับเมื่อเพนเจ็ดสิบสอง <laughs> ตีแรงจัด เออดีนะอาชลิตทำไว้ก่อน ถ้าเป็นระดับ Legendary คงจะตีแรงมากอะ Infection โฮโค ใช้ Medicine ดีๆไปเลย ใครที่มี skill Medical เยอะมั่งสองหมดเลยครับ ทุกคนลดสองอาซามิมาโฮคุไปนอน ไปนอน ไปนอนก่อน แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่ โฮคุรักษาพยาบาลหรือยังยังเองไปไหนล่ะเฮ้ย กลับมา ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ถ้าผมไม่เช็คนี่คือน่าจะติดเชื้อตาย ชิลิตมาถึงแล้วครับ ไปกินยาเร็วๆลูซิฟอรัมหมด <laughs> ลูซิฟอรัมหมด โชคดีที่ในนี้มีศพเยอะครับ ผมจะเผาบ้านนี้ จุนเลย ไปหาเรื่องเขาทำไมล่ะวะชิลิตฮะ หาเรื่องมันทำไม กะจะเผามันเนี่ย อะไรวะ ทุกคนอยู่ในห้องนั้นไปก่อน ห้ามออกมา ห้ามออกมา ห้ามออกมาโดยเด็ดขาด เบิร์น ไม่โดนอาซามิกำลังกลับมาครับ Indian Elephant ตายครับ ถึงจะเป็นลูกมันก็เถอะ ช้างน้อยตายพวกเวร บังอาจฆ่าช้างน้อย มาละ อาซามิ ยืม auto gun หน่อยเร็ว ไม่ตายเหอะ ช้างตัวนี้นี่ของอย่างเยอะเลยครับ ถ้าตายมาเป็นเรื่อง เอาละครับสองผัวเมียสู้ด้วยกัน ชิลิตยืนแท้งไป เราสุดทางแล้วตอนเนี้ย โอเค มันจะร้อนอย่างรวดเร็ว <laughs> ได้เวลาอบแมลง อบแมลงอบแมลงมันจะไม่ให้เยอะปะเนี่ยมันจะไม่ให้เยอะๆปะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันครับ ต้องรอดู ถ้าจะให้แน่ใจก็ต้องเผาตรงนี้ด้วยอ่ะ ไปแค่นี้แหละเพื่อนกลับ ถอย fall back ไปปลารอบสองทำไมล่ะเพื่อน อันนี้ฮะ ไม่แน่นอนครับ <laughs> It's gonna burn very badly อะไรเจลลี่อะไรไม่สนแหละผมเผาหมดอะ <laughs> เบื่อแมลงแล้วตอนเนี้ย I gotta burn your life bugs เริ่มโมโหกันแล้วครับ เริ่มทุบตีกันแล้ว เดี๋ยวนะทำไมมันไม่มันไม่ร้อนเลยข้างในเนี่ย something not right อ๋อมันมัน ทุบกำแพงแตก <laughs> ฉลาด วะมาจากไหนเนี่ย ชิบหายทริสแมนล่วง โอ้ย จ้า วุ่นวายจังวะแมลงเต็มเลย <laughs> แมลงผมเบื่อแมลง ถ้าจัดการเสร็จเราต้องแบบ สร้างอันนี้ใหม่แล้วครับ กำแพง ติดตรงนี้สามชั้นเลยฮะ ให้มันหนาๆไปก่อนนะ แล้วก็จะเผามันรวดเดียวเลย เข้าหน้าเข้าหลังอ่ะมันไปไปเจาะออกเฉยเลย <laughs> เลยวะ เฮ้ยพังไปเลยเหรอ่ะ พังไปเลยอีกดิ ชิบหายแล้ว หลบ ฮะ เกลี้ยงเลยครับ อืม พร้อมละ ตอนที่มันกำลังหลับอยู่นี่แหละดีละ ไอ้ฮันจะมาไอ้ฮันส์ เอ้ยอยากตายแล้วไงวะ ชิบหายแล้วฮันส์ ไปไหนเพื่อนตายแล้วนะ ชิบหายแล้วครับฮันส์ ฮันส์ไม่น่ารอดแล้วผมว่า ฮันน่าจะโดนเผาตาย เข้าไปเพื่อ เสี่ยงชีวิตไหม อาชลิส ไอทำได้ข้าเชื่องั้น ไม่ก็อ้อมไปทางนี้ ให้ไวเลยเพื่อนจะเปิดประตูค้างไว้ก่อน ไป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  ปิด <laughs> รอดได้ไงวะเจ้าหัน บริษัทกำจัดแมลง <laughs> บริษัทกำจัดแมลง แล้วพวกสัตว์ออกมาทำไมเนี่ยอยากตายแล้วไง แล้วหมูมันเข้าไปในนั้นทำไมวะ โคตรร้อนเลยนั่งในนั้นอะแล้วแกะมันเข้าไปทำไมผมไม่เข้าใจ เออมันจะเข้าไปทำไม <laughs> สัตว์เวรจะเข้าไปทำไม เข้าไปร้อนๆด่ะ อยากโดนเผาวะ ผมว่าถ้าจะมีแมลงมาอีกนะ ผมจะวาง ไอ อี ดี Incendiary ไว้ข้างในนะครับ เนี่ยอย่างน้อยมันก็ต้องเหยียบบ้างอะ แล้วก็ ติด รั้วเข้าไปด้วย <laughs> ไม่ให้มันเป่าออกไปได้ครับ โอเคอย่างน้อยเราก็ผ่านไปได้ครับ <laughs> ชิบหาย หันล่วงหันเจ็บหนักเลยครับ เนี่ย จมูกตาหูหายหมดเลย เลือดสาด สุดยอด อะไรมันจะขนาดนั้นวะ แบบ <laughs> อี พี นี้มันมีแต่สู้กับแมลงบริษัทกำจัดแมลงชื่อ อี พี นะเนี่ยผมว่า ไม่ไหวไม่ไหวผมสร้าง ไอ อี ดี trap ไว้อะเดี๋ยวแมลงก็เดินไปเหยียบเองครับ ไม่ต้องจัดการเอง อายามิโตแล้วสามารถฮอกับคลีนได้แล้ว น่ารักไม่เบานะ น้อง <laughs> Animal สี่เลยแหละแถม Burning Pad Shooting สิบสอง What how ไปเรียนเรียนรู้มาจากไหนจากพ่อ เรียนรู้จากพ่อแน่เลยสิบสองเนี่ย ไปเรียนรู้จากไหนวะ นักสู้อีกแล้ว Crack Shot ด้วยนะนักยิงในตำนานครับ อายุหกสิบสี่เอานี่มันป้านี่มา ช่วยก็ได้ครับ ผมทำ bionic ได้แล้วนะ มีใครขาดอะไรบ้างวะ อ่าฮันส์ก่อนเลยชิบหาย <laughs> จมูกครับ ตา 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 แล้วก็หู จมูก ตา หู แล้วก็แขนนะครับ โอเค เดี๋ยวเสร็จปาร์ตี้ตรงนี้ครับ ทำปาร์ตี้ <laughs> ถ้าสำเร็จก็สำเร็จไป ถ้าไม่สำเร็จก็จบไว้เท่านี้นะครับ <laughs> เต้น ตึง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  ideology ฮะ อ่า สมิเป็นคนเริ่มนะครับ อ่า เต้นเข้าไป อ่า ตึง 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 <laughs> อะไรวะเนี่ย fail ครับ แออไม่เป็นไร เดี๋ยวเปลี่ยน role ครับ leader ก็คืออชลิตนะครับ จัดไป อ่า leader เรียบร้อยครับ ได้แค่ leader เลย ยังไม่มี role อื่น เริ่ม speed leader ได้เลยเพื่อน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะสำเร็จ บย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 ยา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  มีช้างมาฟังด้วย fail ได้ไงวะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ fail ฮะ สุดยอดไปเลย เออ เพิ่งเคยเจอ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ fail นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม <laughs> ขอลาไปก่อนนะฮะ See you again next time คุณผู้ชม See ya.